โอ้มีท่อน้ำซิ่งตัวนี้ สวัสดีครับบ่าวผมคนมักรถครับโอ้มานั่งรถ แอร์เย็นๆกับเสี่ยมอด
สวัสดีครับผม
นี่ครับ เสี่ยมอดครับทีมงานเทียนวิไลครับ ทำงานอยู่ศรีวิไลเนาะ
ครับ
บึงกาฬนะครับนี่งานขุดลอก หนองจันบอกเขาเอิญ
ครับน้องจันสาครนะ
หนองจันสาครครับ โอ้ นั่งรถแอร์เย็นๆเลยนี่10 ล้อหลายคันนะครับ เทียนวิไลนี่มี2คันเนาะ
เนี่ยครับ
เทียนวิไล2คันครับใช้ HINO VICTOR 500เป็นตาเทยากเนาะดินแบบนี้ไหม
เนี่ย
ที่ต้มเนาะ
ที่ย่อนให้เทพบ่ได้ครับอันตรายครับ
อันตรายเห็นบ่
เนี่ย
โรงงานมาได้จากมือ แล้วนี่เป็นเดือน
มาแต่ เดือน
ปีใหม่ปะ
วันปีใหม่ครับผมมาสูบน้ำอยู่นี่เป็นเดือนเลยครับ
ก่อนปีใหม่ แม่นบ่
โอ้มาก่อนนะ อันนี้สิเข้าเดือนที่3แล้วครับ
บ่ ให้มันแล้วก่อนฝนเด้อ
เดี๋ยวก็เอาแล้วก่อนฝนเลยครับ
นั่นบ่ ไปเทใส่หม้องเก่าอุ่นบ่
ครับ
โอ้แอร์เย็นเนาะ เวลาคุยกันก็คุยผ่านวิทยุ
ครับ
แม่น มีคลื่นต่างหากบ่
ครับ หมุนขึ้นให้มันตรงกันนะครับ แต่ว่าอยู่นี่บ่ได้ใส่ไหมครับมันตรงกันกับหลายคลื่น
แม่นบ่
เนี่ย
แต่มีคนใส่หลายนะแถวนี้ แหมตกคือจะถอยลงได้นะ ทางเหนือตัวนี้315ของผู้ใดนี่
ของ
เสียอุด
ทีมงานผมนี่แหละครับเพิ่น
บ่อ๋อ
กับหกล้อคันตัวนี้ครับ
อืม เสียอุดนี่แม่นของทีมงาน เทียนวิไลบ่เสียอุดบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นครับ
อ๋อ
อยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นเนาะ มีหลายเฒ่าแก่ประมาณ3เฒ่าแก่เนาะ
ครับผม
อยู่นี่เนาะเออ3เฒ่าแก่ไว้ไงโลด เออ ทางเนินๆ ไซโลบ่นี่ ธรรมดา
นี่ธรรมดาครับเด้อ
โรงงานจะโมงครับ
8 โมงเช้า
หมด อ๋อ8 โมงเช้า ก็เลิกงานก็5 โมงแลงเนาะ
ครับ
โอ้ เอาไป เรียบร้อย อ๋อแบบนี้กดเอาเลยเนาะ
ครับมีคันดำอยู่ข้างขวาครับ
อ๋อ เพิ่งใหม่ๆเลยเนาะสภาพรถ เพิ่งออกมาบัดนี้คันนี้นะ
ออกมาได้มันสิเข้าปีที่สี่เลยครับ
อ๋อ4 ปี ต้องขยับจักรอบนี่ส่วนสิลงแบบนี้
อันนี้ใครครับใส่น้ำมาพร้อมไหม
อ๋อใส่น้ำให้พร้อม
แม่น
อ๋อให้มันลงง่ายมาครับ ตักน้ำใส่ให้พร้อม ถ้าว่ามีน้ำนี่ติดกระบะ
โอ้ครับต้องใช้ไมโครแหละครับ
อ๋อ
แค่ชุดเดียวได้ไหมครับ
แม่นบ่ อีก มีแต่วัยรุ่นต้องเฮานี่ไหม
ครับ
อีกคนหนึ่งคนสักไล่เนาะ
ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
ผมพร้อมนะ เอาผู้ไปลองเก่า
ต้องเหยียบซับร่องไหมครับ
อ๋อ
มันค่อยได้เล่นได้หลายเที่ยวครับ
แม่นบ่ เดี๋ยวมันบวมมันบ่
แม่น
แอร์เย็นฉ่ำเลย ต่อไปก็สิขุดจนหมดไปเลยเนาะ
ครับ
โครงการก็มาเรื่อยๆครับ บุกบ่อครับงานหนองจัน บ่อเนาะบ้านหนองจันด้วยนี่ อันนี้เขาดินมาห้วยทางบ่นี่
แม่นครับ
บ่ห้วยบ่ได้
ที่แรกมันเป็นไอ้ น้ำไหลเข้าตรงนี้ครับ
โอ้
ทีนี้มันจะต่ำกว่าหมู่ของนี่ครับร่องน้ำมันเป็นร่องน้ำอยู่นี่
อ๋อ ลองน้ำอยู่นี่ ไมโคร3โตครับ ตัวจำเป็น10เบิ่งจังสีขึ้นหน่อยเลยเนาะ
ครับ
เพราะว่าต่างคนต่างรับดินแล้วก็เอาไปเทเนาะ ฝั่งนั้นเอาไปเทใส่นะ นี่หมองเท
อยู่ไอ้ One Stop นะครับมันมี One Stop ครับ
อ๋อ อยู่ตรงเลยปลายูค่าเป็นบ่
ครับ
อันนี้ก็อีกทีมหนึ่งเนาะ
เนี่ย
320บ่
ครับ
คือบ่ไปขับแมคโคร
ไอ้หากระเซ้าครับแมคโครไอ้มันออก10 ล้อมันนี่แหละ
แม่นบ่
ครับเพื่อนให้ 10 ล้อ
ตะกี้ก็ขับแมคโครตลอด
ครับ
เป็นไงต่างกันบ่แมคโคร10ล้อ
ครับ แมคโครมันบ่เมื่อยไหมครับ10 ล้อมันเมื่อย
เมื่อยแต่ก็ม่วนเนาะ
ครับ
บ่ได้อยู่กับที่เนาะ
เนี่ย
ไปตลอด พามาดูบรรยากาศครับงานขุดลอกหนองจันทร์ นะครับอยู่อำเภอศรีวิไลครับนี่ แมคโคร3โตรถดำเป็น10กับรถไถ3คันครับ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่บนรถ10ล้อนะครับทีมงานเทียนวิไลครับ มาจากอากาศอำนวยเนาะ รถดำ2คันนะครับทีมงาน เทียนวิไล คุณลึกจักเมตรนี่มอ3เมตรป่ะ
3 เมตรครับ
3เมตรโอ้ลึก3เมตรครับ
ฝั่งนั้นไอ้3 เมตร 50ครับตรง
อ๋อ
เริ่มแรก
อืม
ก็สิ ตื้นไปเรื่อยๆไหมครับ
ครับ
ที่เหลือจะประมาณ2 เมตร 50แล้วครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอ้320 D2 ตัวนี้
ครับ
ตัวขับคันนี้บ่ตะกี้น่ะ
ไอ้คันนั้นครับ
คันไหน
คันที่จอดอยู่นะครับ
อ๋อ315
เนี่ย แต่อันนี้ก็เปลี่ยนกันอยู่ครับลางเทื่อก็ได้
อ๋อเขาก็มาขับ10ล้อบ่
บ่ลางเทื่อเพิ่นติดธุระนะครับ
อ๋อ แต่คันนี้รถประจำห้องมันบ่นี่
แม่นครับ
อ๋อครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วย โอ้นั่งรถแอร์เย็นลงไปข้างล่างก่อน